เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันอังคารที่ สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน สัญญาณที่ดีเริ่มปรากฏเงิน ปรากฏทอง มีรายได้ มีโชคลาภขึ้นมาเยอะแยะ เรื่องของการงานอยู่ในเกณฑ์ดี ค่อยๆกลายเป็นดี อุปสรรคปัญหาที่เคยมีก็กลายเป็นความสำเร็จ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ถึงแม้จะทะเลาะกันบ้างก็ตาม ส่วนคนโสดตอนนี้โสดไปก่อนดีที่สุด สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน การเงินของคุณมีรายได้เยอะแยะเต็มไปหมด ถึงแม้จะมีรายจ่ายเข้ามาไม่ขาดสายก็ตาม เรื่องของการงานมีเกณฑ์ทำงานหนัก ช่วงนี้ผลลัพธ์ที่ได้คุ้มค่ามากๆ ขอแนะนำให้คุณหาโอกาสไปไหว้พระเพื่อเสริมดวงบ้าง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ชีวิตของคุณลงตัว ส่วนคนโสดกำลังจะมีใครสักคนเข้ามาทำให้หัวใจของคุณหวั่นไหว สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน คนเกิดวันอังคารมีโชค มีลาภ มีช่องทางทำมาหากินเยอะแยะ เงินก็ขยับขยายเข้ามา เรื่องของการงาน ดวงการงานของคุณมาแรงแซงโค้ง มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จเกินความคาดหมาย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี คอย support ซึ่งกันและกัน ส่วนคนโสดตอนนี้โสดไปก่อนดีที่สุดนะจ๊ะ สำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงิน ดวงการเงินของคุณมีเงินทองไหลเข้ามาเต็มกระเป๋าอย่างต่อเนื่อง จับจ่ายใช้สอยก็คล่องตัวไปหมด เรื่องของการงานมีเกณฑ์เจริญก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงาน หากคุณจะทำอะไรก็ให้รีบทำ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักประคับประคองความสัมพันธ์เป็นอย่างดี ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบรักครั้งใหม่แบบไม่คาดคิดมาก่อน สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินช่วงนี้เม็ดเงินของคุณอยู่ในปริมาณที่เหมาะสม รับจ่ายพอดีกัน เรื่องของการงานมีเกณฑ์ที่จะเริ่มต้นใหม่กับสิ่งใหม่ๆ หากเริ่มต้นใหม่แล้วลงมือทำหรือทำธุรกิจใหม่ก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ยังไม่เปลี่ยนใจ ส่วนคนโสดรักใครรักจริง รับได้เลยว่าจะมีโอกาสสมหวัง สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินช่วงนี้ควรถอดกระเป๋าไว้ดีๆ หากทำธุรกิจกับใครก็ระวังหน่อย เรื่องของการงานช่วงนี้อาศัยความอดทนมากหน่อย เพราะจะต้องหนักใจกับเรื่องทำงานมากๆ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักอารมณ์พ่อแง่แม่งอนกันบ้างในบางครั้ง แต่สุดท้ายก็เข้ากันได้ ส่วนคนโสดยังโสดเพราะมีเรื่องที่คุณให้ปวดหัวเรื่องงานมากกว่าเรื่องของหัวใจสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินมีโอกาสดีๆที่จะทำงานนำเงินเข้ามาและคว้าโอกาสนั้นไว้ดีจะดีมากๆเรื่องของการงานสิ่งที่คุณลงมือลงแรงทำกำลังจะประสบความสำเร็จในไม่ช้าแล้วขอแนะนำให้คุณตั้งใจและทำงานต่อไป เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่คุณและคนรักยังรักกันดีความสัมพันธ์ไปด้วยดีส่วนคนโสดพร้อมที่จะมีคนใหม่เข้ามาและหวังเป็นอย่างดีว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดไป ดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้วขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ